ตอนนี้ประสบปัญหากำลังจะเอาให้ คนงานชิม ปรากฏว่าเป็นไงครับ
มันเป็นไอติม บอกแล้วอย่าแช่อย่าแช่
<laughs> มันแข็งไปไอติมเลยอะ <laughs> ไม่น่าไปแช่ช่องฟิตเลยอะ
เวลาบอกไม่ฟัง
<laughs> กลายเป็นไอติมแล้วเดี๋ยวรอมันละลายอีกสัก3 วัน
จะให้ปลากินแล้ว
<laughs> เลย มา cream cheese ปรับปรุงรอบที่2รอบนี้เป็นเวลาเลิกงานพนักงานพอดีก็รวมตัวกันแล้วก่อนจะกลับบ้านเนาะเดี๋ยวให้ชิมทุกคนเลยแล้วก็ชิมเสร็จแล้วกลับบ้านเลย นะชิมเสร็จแล้วกลับบ้านแล้วเอาช้อนไปไว้ในถุงนะเดี๋ยวฟิล์มชิมคนแรกเลยฟิล์มเป็นคนแรก เอาคนแรกเลย
อร่อย
เอาแล้วติเลยว่าเป็นไง
มันเค็มน้อยลงแล้วแหละ
เค็มน้อยลงแล้วเอาไปเลยคนต่อไปไปแบบรวดเร็วเอาปลาตุ่ม
อืม
อันนี้ช้อนใครช้อนมันนะฮะ
เนี่ย
แล้วส่งมาต่อไปเลย
อร่อยอร่อยอร่อย
ปลาตุ่มบอกอร่อยนะ
อร่อยมากๆอร่อยอย่างนี้แหละอร่อย
อันนี้แม่อ่ะแม่
อร่อยอร่อยแล้ว
เดี๋ยวปลารสรอกันดิปลารสอย่ารีบดิอร่อย
อร่อยอันนี้แหละ
ฮะ
อร่อยแล้ว
อย่างนี้แหละอร่อย
อร่อยแล้วอ่ะปลารส
อร่อยนะ เพราะว่ามันเค็มน้อยหน่อยอร่อย
อ่ะรอกันนะรอปลารสก่อน
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อ่ะเยี่ยมอีกแล้ว อันนี้ไม่ใหญ่นะครับ
โอเคละ
ดีขึ้นแล้วส่งให้น้าตาลต่อเลย
ดีละ
ต่อไปน้าตาล ชิมเยอะๆหน่อยดิน้าตาลคำเล็กไหม
อร่อย
อร่อยเอาต่อไปข้างหลังไปข้างหลัง เอาฟรีไปต่อท้ายแถวไปไปต่อท้ายแถวไปไปต่ออีกล้อมเอาเก่ง คำเล็กไหมวะเก่ง ฮะ
อร่อยอร่อยอร่อยกว่าเดิม
อร่อยกว่าเดิมอร่อยกว่าตอนแรก ถ้าตัวเนี้ยตัวติอ่ะตัวติตอนแรก
อันนี้ไม่เอาเต็มช้อนแล้วนะ
บอกให้รสเค็มมา เฮ้ยมันไม่รู้รสเอาอีก
โกหกอ่ะ โอ้โหคนอื่นเขากินนิดเดียว
คิดนานว่ะคิดนานว่ะ
นี่มันก็ต้องให้ลิ้นรับรสก่อนดิ
แล้วเป็นไง
โอเคแล้ว
โอเคแล้วไอ้มิ้น นี่ไม่ชอบ cream cheese นะแต่ก็ต้องจำใจกิน <laughs> เฮ้ยอะไรมาลงไปต่อรอบสองให้ได้ติดใจอะ
มันก็อร่อยแล้วอร่อยกว่ารอบแรกอ่ะ
อะไรก่อนเลยอะไรอ่ะส่งให้นะต่อ เสือกชื่อเดียวเสือกชื่อเดียวกันอีก <laughs> ไง
อร่อยแล้วค่ะ
อร่อยแล้วผมไม่มีใครปรับให้ปรับติอะไรเลยวะ น้องนายติบ้างดิ
อร่อย
อร่อย เอาไอบี เอาคำใหญ่ คำเล็กจัดอะ เป็นไง
อร่อยค่ะ
อร่อยแล้วนาแก้วเอาแล้ววะ
มันไม่ค่อย
เฮ้ยพี่พักอย่าข้ามคิวดิ
ไม่ได้ไม่ได้รีบ
อร่อยละ
อร่อยแล้ว
อร่อยอันนี้อร่อยมาก
มาแล้วอันนี้พอดีละ
อันนี้พอดีแล้วอันนี้เอาดี ว่าอันนี้ซ้ำว่ะเนี่ย โอ้ยอันนั้นไม่เรียกช้อนนะเรียกทัพพี โอ้โห
เอาช้อนนี้นะ
มันไม่มีใครติเลยเนี่ย ไม่มีใครติเลยรสชาติให้หมดแหละ
ช้อนนี้ตั้งเท่านี้นะใหญ่กว่านี้ไม่ได้
เอาดิเอา ดูนี่ว่าจะใส่ปากเต็มไหมนะ เขาช้อนแม่งใหญ่กับปากอีกเฮ้ยเอาไปจุ่มนะ
เขาจะขโมยไปแล้ว
ได้ไหม
บ๊ายบายคุณลอยไปแล้ว
โอ้โหไม่มีใครติอะไรเลย
อันนี้อร่อยจริงเลย
อร่อยจริง
ผมบอกแล้วสูตรเนี้ยใช้ได้
ไม่อยากว่าอร่อยจริง
อร่อย
ไม่ติอะไรเลย
ไม่ติ เพราะว่ามัน
ไอ้มิ้นมันไม่ชอบชีสอะมันก็ไม่รู้อะ
มันเค็มอ่ะ
หนามันเค็มอีกแล้ว
มันไม่ชอบ
ไอ้นาย
แต่ว่ามันเค็ม
ไอ้นายนี่ห่วงผู้ชายอย่างเดียวเลย
ใช่รีบบอกไปดีเขาแฟนเขารอเนี่ย
คุยอะโอ้ยนายชูหลังเคดิหลังเคดิ
หน้าตาเหมือนพ่อ
ไม่มีใครตินะบีก็ไม่ตินะ
เมื่อเช้าเค็ม
แอบแอบแกมแอบแกม
มากอ่ะ
เมื่อเช้าเค็มไปใช่ไหม
หรือว่าไม่เค็มไม่รู้หนูชอบกินเค็มแต่
อ้าวชอบกินเค็มอีกแล้ว
นึกว่าตันควายเห็น
เฮ้ยอะไรวะเค็มเค็มไหมบีอะไรติดเค็มมาอะไรเค็มวะ
บอกไปน้ำปลา
อ๋อชีสชีสแล้วไป
กลับไปเลยบ๊ายบาย
นี่ถึงเวลาเลิกงานพนักงานพอดีนะ ไม่รู้กี่คนนะนับกันเองนะเยอะมากแล้วชิมตรงไหนไม่ชิมชิมตรงกองขยะ <laughs> เดี๋ยวนี้เขาเป็นโรงขยะนะเดี๋ยวเขาก็เทพื้น แล้วก็เอาถังขยะมาวางตรงนี้ให้เป็นสัดเป็นส่วนไปเลยไปดิเดี๋ยวจะจุดทำไมล่ะ
ไปได้เวลาตากผ้าแล้วซักไว้ให้ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วเนี่ย
ข่าวโจ้เลยนะตรงข้างบ้านอะ <laughs> โหแสดงว่า cream cheese ดีนะอะไรพี่ใหญ่มีอะไรเปล่า
ลืมปิดตู้
อ๋อลืมพี่โต <laughs> คิดว่าจะมาบอกอะไร
วันนั้นลืมขนมไปเต็มหมดอะ
นี่เดี๋ยวสถานที่ใหม่เนาะก็คือที่วางถังขยะก็สวยหรู แล้วก็ติดป้ายด้วยมีโซลาร์เซลล์ด้วยเป็นไง แต่ตอนนี้ยังเลอะเทอะหน่อยนะครับ เดี๋ยวจัดใหม่ให้เป็นระเบียบนี่ แล้วก็ช่วงที่เราปรับปรุงโรงอาหารด้วยจะเลอะเทอะหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวก็ขนย้ายแล้วก็จัดวางให้เป็นระเบียบกวาดถูนะครับ ตอนนี้เลอะหน่อยนะอย่าเพิ่งติกันนะฮะ <laughs> แต่ว่า cream cheese เราเป็นยังไงครับ ประสบความสำเร็จไหม
อร่อย
อื้อหืออย่าตีปากแตกเลย <laughs> ไป